โอเคครับทุกคน วันนี้ก็จะมาลองใช้ปืนอาหารกันนะทุกคน ซึ่งที่ผมลงคลิปปืนอาหารอันนี้ช้า เพราะว่า อ่าผมป่วยแป๊บนึงนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็กลับปกติแล้วแหละ อ่ายังไม่ปกติมากนะทุกคน อาจจะเสียงเปลี่ยนซึ่งผมก็ไม่รู้มันจะเปลี่ยนเปล่า โอเคทุกคน เพราะฉะนั้นปะเดี๋ยวจะลองไปใช้ปืนอาหารกันเลยนะ ปืนอาหารจะใช้ได้แค่ในด่านทะเลทรายนะทุกคน เพราะว่ามันยังบั๊กอยู่ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย ทุกคนไอ้ปืนอาหารที่ผมพูดอะมันชื่อว่าปืนทานสม็อบกันนะ มันเป็นปืนที่สามารถเปลี่ยนคุณลุงให้กลายเป็นอาหารได้ ใช่ทุกคน คือแบบถ้าเกิดว่าเราแบบหิวอยู่แล้วพวกเราไม่มีอะไรกิน พวกเราสามารถเอาลุงมากินได้ <laughs> โอเค และคือผมเห็นจากเขาช่องอื่นมาแล้วแหละ เพราะว่าผมก็ดูมาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะลองไปลองกันดูนะ ว่าวันนี้ผมจะได้หายมาบ้าง พวกเราสามารถกินลุงได้แล้ว เฮ้อ แต่ว่ามันยังมีบั๊กอยู่อะถ้าเกิดว่าไม่มีบั๊กนะ ผมจะไปกินซอมบี้ตัวใหญ่ เดี๋ยวผมขอประกอบรถอะไรให้เสร็จแป๊บนึงนะทุกคน โอเค ตอนนี้ผมประกอบรถเสร็จแล้วนะ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวจะลองไปหาคุณลุงกันเลยนะทุกคน วันนี้พวกเราจะมากินลุงกัน เมื่อก่อนพวกเราโดนลุงกินจนพวกเราตาย ใช่ วันนี้พวกเราจะได้มีอาหารกินกันแล้วกลางทะเลทราย เออ แต่ที่จริงพวกเราก็มีอาหารกินกันอยู่แล้วนะ เออ ว่าผมมึนเลยของผมเนี่ย อืม เออผมคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ยาวเลยมากนะกะ อ่า ผมอาจจะมาลองใช้ปืนเฉยๆ โอ้ทุกคนเริ่มมาเจอนี้เลย อ่า เป็น oil rig แท่นขุดเจาะน้ำมันนะ นี่ ซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้อะไรมาหรอก เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องใช้อ่ะ เฮ้อ อ่า ทุกคน heat wave มา heat wave มา อากาศร้อน อ่า ทุกคน โอเค ไม่เป็นไร อากาศร้อนแล้วมันหิวไวขึ้นสองเท่าใช่ไหมทุกคน นี่เลย อ่ะ แล้วบ้านลอยอย่างนั้นผมจะทำไงเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร มา อืม เดี๋ยวมานึงนะ เอากระเป๋าออกมา ลุงมาดิ นี่เลย ลุงลุง ลุง นี่ นี่เนี่ย เฮ้อ มาดูกัน เฮ้ย ได้เป็นโดนัท หิวพอดีเลยทุกคน หิวพอดีเลย เอา โดนัทหายไปไหนอะอ๋อเนี่ยเนี่ยแถวเนี้ย แถวนั้น โดนัท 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 ผมหาโดนัทไม่เจอ แสงอันนี้สว่างเกิน อืม เอ้า ฮะ โดนัทผมอะ โดนัทหาย เอาทุกคน เดี๋ยวผมลองหาแป๊บว่ามีลุงเพิ่มไหม ขนมปัง ลุง ต้องการลุง ไม่มีลุงเลยเหรอเนี่ยอะไรเนี่ยอ๋อไฟฉาย ลุง ไม่มีลุงเลยลุงหาย โอเคอย่างเราก็ยังมีไฟรถตู้ ไม่มีลุงเลยเหรอ พอที่ต้องการลุงลุงไม่มาโอ้ หรือลุงเขารู้อ่ะทุกคนลุงเขาแอบดีไปแล้วหรือเปล่าเฮ้อ เดี๋ยวขึ้นรถแล้วก็ไปตามหาลุงต่อ แอดแอดแอดจอดจอด อุ้ยมีตั้งสามคนเลยทุกคน มามา มากันลุงลุงลุง นี่ ตอนนี้หลอดอาหารยังไม่เต็มเพราะเราจะมากินลุง มา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ลุง หนึ่งสองสามเดี๋ยวรอมาก่อน ลุง ดีเนี่ย เฮ้อนี่คนหนึ่ง เย้ โอ้โห โดนัททั้งคู่เลยเฮ้ยดีทุกคนโดนัทได้ให้ให้หลอดอาหารเยอะอยู่ ลุงอีกคนหนึ่งปิ้ว ฮ่าฮ่า โอ้โหกระเทียม ลุงคนสุดท้ายนี่ <laughs> สงสัยน่าจะแบบเป็นคุณภาพต่ำ ลุงคนสุดท้ายนี่คุณภาพต่ำตก คิว ซี มาแน่เลย อืมโดนัท อุ้ยกินทีเต็มเลย ผมรู้สึกอร่อยมาก <laughs> เป็นอะไรที่อร่อยมากเลยทุกคน อืมอันนี้มีแค่ไฟไซเรนโอเคทุกคน เดี๋ยวไปอันนี้กันต่อ ปั๊มน้ำมันแห่งนี้น่าจะมีอาหารที่น่ากินอยู่ น่าจะมีอาหารที่รสชาติอร่อย น่ะอาหารที่รสชาติอร่อยก็กำลังยืนอยู่ เนี่ย ปิ้ว เฮ้อตรงนั้นก็ด้วยปิ้วปิ้ว เฮ้อโอ้ยทุกคนแล้วเหมือนกระสุนมารีใหม่เนี่ยโอ้โห ผมบอกว่าอาหารที่แบบน่าอร่อยไม่เลยที่เนี่ย มีแต่แบบโอ้โหกระเทียม อุ้ย อุ้ยทุกคนโอ้ผมยังมีลุงอีกคนนึงแต่ว่าตอนนี้คืออ่าผมต้องรีบขึ้นรถก่อนเดี๋ยวรถผมบินได้ ลุง อ่าผมช่างลุงคนนี้ไปก่อนแล้วกันแล้วลุงขึ้นมาทำอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ย อ่า ผมต้องกดตัว เอส ค้างเอาไว้ ผมต้องจอดรถไว้ก่อนส่วนลุงคนนั้นผมขี้เกียจแล้วกันผมปล่อยไว้ด้านบนนั่นแหละ นั่นไงลุงเขายืนอยู่น่ะ เออ แอดแอดเบรกเบรก มา อ่ามีลุงอยู่กี่คนเอ่ย มีประมาณสองคนโอเค ไม่รู้ว่าอาหารที่เนี่ยอ่าจะมีคุณภาพดีไหมหรือว่าจะเป็นกระเทียมอีกใช่ทุกคนปืนมันรีกระสุนให้ โอเคมันบั๊ก ปิ้ว ไม่โดน ปิ้ว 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 โอเคโดนแล้วสิ เสียงตะโกนอุ้ย โดนัททุกคนได้โดนัท แล้วอันนี้ล่ะ ปิ้ว แอช็อตช็อตกระเทียม เยี่ยมไปเลย นี่ทุกคน อันนี้คือโดนัทแบบธรรมดา ไม่นี่มันขนมปังนี่น่ะ อันเนี้ย เนี่ยโดนัทแบบธรรมดา นี่คือโดนัทที่ได้จากลุง มันก็เหมือนกัน แต่อันนี้จะแบบรู้สึกได้ว่าเป็นของลุง ใช่ อันนี้ก็คือขนมปัง โอเคทุกคน เดี๋ยวหนึ่ง เดี๋ยวลองไปหาลุงต่อแล้วกัน โอ้ย คือไอ้ปืนเนี้ยค่อนข้างโกงอยู่นะ ไม่ใช่โกงเพราะอะไรหรอก กระสุนมันน้อยก็จริงแต่ว่าแบบ คือตอนนี้มันยังบั๊กอยู่ ใช่ และผมก็บั๊กหยิบมันไม่ได้เหรอ อ๋อหยิบได้ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมขอปิดคลิปเพียงแค่นี้แล้วกัน คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะ แต่ว่าแบบ คือผมแค่มาทดลองว่าปืนเป็นไงบ้าง และผมก็เป็นผมก็เห็นคลิปคนอื่นเขาทำมาหลายอันแล้วไง แต่ตอนนี้ผมอาจจะทำคลิปไอ้รถทหารนะ รถฮัมวี่ แต่ว่ารอผมทำ quest เก็บเสร็จก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ผมยังเก็บไม่เสร็จเลยค่ะอีกสิบสอง สิบสามอันอะโอเคทุกคน แล้วก็ตอนนี้ช่องของใกล้สี่พัน sub แล้วด้วย ไม่ใช่ใกล้อะจะถึงละ เดี๋ยวผมขอเปิดโทรศัพท์ดูแป๊บ มา เอ่อ เดี๋ยวนึงนะ นี่ขาดอีกเก้าคนทุกคนในตอนที่ผมอัดเนี่ย ซึ่งถ้าเกิดผมลงคลิปนี้ไปก็ได้สี่พันแล้วนะ ซึ่งถ้าเกิดสี่พันแล้ว ผมถ้าเกิดว่าว่างๆ อาจจะมาแจกไลฟ์สด อ่า อาจจะมาไลฟ์สดแจกกอลลี่ไททันทีวีแมนนะครับทุกคนใน Toilet Tower Defense หรือไม่ก็ผมอาจจะ อ่า อะไรนะ อ่า อาจจะมาทำคลิปก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดไลฟ์สดได้ผมก็จะไลฟ์สดนะ โอเคทุกคน ก็สำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนครับ บาย โอเค มาทุกคนมาทำลายรถกัน เออทุกคนมาอยากรู้ เปลี่ยนรถให้กลายเป็นอาหารได้ไหม จู่ๆก็สงสัยอะไรขึ้นมา ปิ้ว อ่า ปิ้ว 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 โอเค เปลี่ยนไม่ได้ ไปทุกคน บ๊ายบาย